คุณพี่ครับ ถ้าคุณพี่ จะเขียวและทำหน้าอย่างนี้นะฮะ <laughs> อย่าเขียวเลยดีกว่าครับ <laughs> ถ้าจะเขียวแล้วมันจะสั้นขนาดนี้นะฮะนะอย่าเขียวครับ ไม่มีประโยชน์เลยฮะ โอเค แล้วก็ ถ้าเราดูใน time frame ที่มันเล็กๆ สิบห้านาทีแล้วกัน เหมือนทรงจะดีนะ เหมือน เหมือนทรงจะดี สามสิบนาที โอเค สี่สิบห้านาที สวยงาม หกสิบนาที อ่ะ ภาพเป็นภาพเดียวกันนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลคือจังหวะนี้ มีโอกาสที่จะเป็นการขึ้นพักนะ ขึ้นนะ พัก รอก่อนนะ ตอนนี้รอก่อนว่าจะยืนเหนือหรือเปล่านะครับ ใน time frame หกสิบ นาทีจะต้องยืนเหนือ หนึ่ง หก สี่ แปด เลขนี้นะ หนึ่ง หก สี่ แปด เพราะตรงนี้มีไส้อยู่นะ ต้องยืนเต็มแท่งเหนือ หนึ่ง หก สี่ แปด เขาถึงจะเลือกขึ้นนะ เราไม่ได้รอมา สอง สัปดาห์เพื่อเห็นแท่งเขียวแบบนี้ <laughs> ผมไม่อยากเห็นหน้าตาแบบนี้ ผมอยากเห็นเขียวใหญ่ๆ <laughs> โอเคครับผม อ่ะ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมพืชครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมและคุณภาพ ไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำวันอังคารที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไป ตัวแรกที่ติดสแกนนะครับ ก็คือ เอ เอส พี ชุดนี้ ชุดนี้กลับตัว หนึ่ง รอบ สอง รอบแล้วนะฮะ แนวต้าน สามจุดเจ็ดหก นะครับ สามจุดเจ็ดหก คิดว่าถึงฮะ นะ แล้วก็ stop loss นะฮะ stop loss สามจุดสามหก ครับผม หุ้น เอ เอส ขึ้นไปปิด สิบเก้าจุดหนึ่ง นะฮะ อันนี้รอย่อดีกว่า แนวรับอยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับ ถัดมาคือ Z ขึ้นพักทะลุกลับตัวเรียบร้อยฮะ สำหรับ Z แนวรับอยู่ที่ สิบเก้า บาทนะ สิบเก้า สิบเก้าจุดสาม สิบเก้าจุดห้า ประมาณนี้นะครับ ถัดมาคือไทยคม นี่ไทยคมกลับตัวตั้งแต่ตรงนี้ ถูกไหม ขึ้นพักทะลุตรงนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็ยืนยันนะว่าเป็นการกลับตัวแล้ว แนวต้านของเขาอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด เค จี ไอ ก็กลับตัวนะครับ แนวต้านอยู่ที่ หกจุดแปดห้า ตามตรงนี้อาจจะไม่คุ้มนะ มา มาเล่นตรงนี้ไม่คุ้มนะ แนวรับมัน หกจุดห้า ก็พอนะครับ อีกสูตรหนึ่ง ก็ เอ เอส พี อันนี้ติดอันเดียวกัน เค จี ไอ ติดอันเดียวกัน ไทยคมอันเดียวกัน ไทยมุ้ยนะครับ อันนี้สวยฮะ แนวรับ หนึ่งจุดสี่ นะ ไทยมุ้ย หนึ่งจุดสี่ แนวต้าน หนึ่งจุดแปดแปด ที เอ็ม โอ้โห สวย แต่ผมว่าโดนกดแน่ๆเลย นะ เพราะอันนี้มันคือ มันคือแนวต้านเก่านะฮะ อันนี้แนวต้านเก่า อ่า น่าจะโดนกดนะครับ แนวรับ สามจุดสี่ ครับ แล้วก็ วินเนอร์ สวยนะครับ แนวรับ สองจุด เจ็ สอง เนื่องจากมันเป็นสถานการณ์ที่ ดูอึมครึมนะนะดูอึมครึมเพราะฉะนั้น หุ้นที่ติดสแกนอ่ะมันก็จะดูน้อยๆอย่างนี้แหละครับอืมเราไม่จำเป็นที่ต้องตะบี้ตะบันเล่นทุกวันแต่ว่าวันนี้ นะวันนี้มีตัวที่ น่าจับตามองนะครับ อ่าสองตัวนั่นก็คือหุ้นที่เข้าตลาดวันนี้ หุ้นที่เข้าตลาดวันนี้คือตัวอะไรอ่ะลองคอมเมนต์มาบอกกันนะอ่าเพื่อนๆลองคอมเมนต์มานะครับว่ามันคือตัวไหนให้ไปจับตาตัวนั้นแล้วก็อีกตัวหนึ่ง เป็นหุ้นที่ ที่มันลิงก์ ก็คือตัว ติดไหมวะ ฮะ ไม่ติดอ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ที่เขาลิงก์ไป อ่าลิงก์จริงๆนะครับ สองจุดศูนย์แปด ตัวนี้ขึ้นไปติดลิงก์เพราะฉะนั้น ตัวนี้จะต้องเป็นตัวที่น่าจับตามองว่า อ่าจะเล่น Day Trade นะครับนะใครที่สนใจนะผมมีสองตัวคือตัวเนี่ยแซมโก้แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เพิ่งเข้าตลาดวันนี้นะเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์เฉลย ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับเพื่อนๆที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดของตัวเองสามารถวางแผนแล้วก็ไปเฝ้าหน้าเทรดได้เลยครับปิดคลิปนี้ได้เลยส่วนเพื่อนๆที่ถามคำถามเอาไว้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ผมขอประชาสัมพันธ์สองเรื่องนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero นะครับสามารถสนับสนุนด้วยการกด ที่ลิงก์นี้นะครับมีค่าใช้จ่ายนะเออแล้วก็หรือจะสมัครที่ตรงนี้ก็ได้นะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับแต่สิ่งที่คุณจะได้คืนนะก็จะเป็นการบ้านหุ้นทุกวันอาทิตย์มีการอัปเดต ที เอฟ เอ็กซ์ ทุกๆวันพุธมีการถามตอบกันสดๆในช่วงก่อนตลาดปิดเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ แต่ถ้าเกิดมันมีวันหยุดยกตัวอย่างเช่นในสัปดาห์นี้มีวันหยุดคือวันศุกร์เราก็จะย้ายมานะเราก็จะย้ายมาเป็นวันวันพฤหัสแทนแบบนี้นะครับหรือถ้ามีวันหยุดเป็นวันจันทร์เราก็จะย้ายไปเป็นวันอังคารแทนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย วี ไอ อยากจะ take คอร์สลงทุนหุ้น วี ไอ สักคอร์สหนึ่งนะครับตอนนี้ จะมีคอร์สของอาจารย์ภูมินะครับที่จะสอนเกี่ยวกับหุ้นเด้งเลือกหุ้นพื้นฐานดีและพิเศษสุดๆของคอร์สนี้รุ่นนี้นะครับก็คือ จะให้คำปรึกษาในการจัดพอร์ตระยะยาวให้ด้วยนะครับใครที่สนใจห้ามพลาดนะครับเราปิดรับสมัครวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ก็คือเปิด เปิดรับเหลืออีกแค่สองสัปดาห์ไม่เต็มสองสัปดาห์ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับถ้าพลาดปีนี้คุณจะต้องรออีกอย่างน้อยสามเดือน อ่ะประมาณสามเดือนนะครับเพราะว่าคอร์ส วี ไอ จะเปิดทุกๆไตรมาสนะครับโอเค แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ถามคำถามเข้ามา เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ ส่วนใหญ่เป็นลักษณะของการ ให้กำลังใจบอกให้เราไปถึงล้านซับให้ได้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ ยืนอยู่ข้างกันนะครับ เออ เรายืนอยู่ข้างกันตั้งแต่วันนี้ <laughs> ดีกว่ามาเจอกันตอนล้านซับนะ เพราะว่าเราจะได้โตไปพร้อมๆกันนะครับ อขอแนวโน้ม ไอ อาร์ พี ซี หน่อยครับ แนวโน้มชัดเจนฮะ เป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้ต้องระวังแหละ เออ stop loss ก็เอาไว้สัก สี่จุดห้า ก็ได้นะครับ นี่อันนี้ อาจารย์พืชครับ วันที่ทำคลิป Day Trade สองแสน บาท ที่อาจารย์พืชบอกว่าเราจะไม่ตั้งซื้อ เอ ที โอ เพราะอะไรครับ เพราะว่า เวลาที่เราซื้อแบบ เอ ที โอ เนี่ย มันจะเหมือนกับการ มัดมือชก คือถ้าเกิดเปิดมา ปรากฏว่าสมมติเปิดมาใช่ไหมปั๊บ นี่ เอ ที โอ ราคาเปิด แล้วมันวิ่งลงเลย จบทันทีนะฮะ อ่ะ เกมจะจบทันที เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีของไม่จำเป็นที่จะต้องไปไล่ซื้อ เอ ที โอ นะครับ เราจะใช้ในลักษณะของการปล่อย เออ ไป ไปดูดีกว่า ไปดูในคลิปดีกว่า เพราะว่าแผนน่ะ มันอยู่ในคลิปหมดแล้วนะครับ เออ แนะ แนะนำให้ไปดู แล้วก็จะได้ประสบการณ์หน้าเทรดด้วยนะครับ ที ที เอ ถือว่าเป็นขาลงแล้วใช่ไหม ทุน สิบสี่ บาทกว่า จะเด้งขึ้นมาถึงเท่าไหร่จะได้คัด <laughs> จะเด้งขึ้นมาเหรอ เป็นขาลงชัดเจนครับ ทุน สิบสี่ บาทแล้วฮะ เด้งอย่างเก่งเลยนะ ผมว่าได้แค่ สิบสาม บาทครับ ไอ ซี เอ็น มีแนวโน้มยังไงบ้าง มัน มันเป็นไซด์เวย์ครับนะ เป็น มีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ อาจารย์ครับขอการบ้าน ดี ดับเบิลยู หน่อยครับ มันกว้างมากเลยนะ อย่าง ดี ดับเบิลยู ของ เอ โอ ที อย่างเงี้ย มันมีตั้งกี่ตัวล่ะ นึกออกไหมครับ อืม ก็เรา เราไม่ได้สนับสนุน ให้มือใหม่ไปยุ่งกับ ดี ดับเบิลยู นะ คือโอกาสตายสูงนะฮะ ถ้าพูดกันตรงๆเนาะ ก็เล่นหุ้นจะมีความปลอดภัยมากกว่านะครับ มีแนะนำมาว่า ให้จัด meeting นะครับ สำหรับผู้ติดตามบ้างนะ ในโอกาสหน้าๆ มันไม่มีปัญหาครับ ถ้าไม่มีน้องโค <laughs> นะ ถ้ามันไม่มีน้องโควิดนะฮะ เออ นะ มันจะไม่มีปัญหาเลยครับ เราสามารถจัด meeting จริงๆ ก่อนโควิดเนี่ย ตั้งใจเลยนะว่าใน ในปีนั้นนะจะจัด อ่า แฟนมีตนะครับ เออ แล้วก็ได้ ได้ผู้สนับสนุนสถานที่มาแล้วด้วยนะ แต่ปรากฏว่าโคมาฮะ โคเข้า เราก็เลยเลื่อนมา ตอนนี้เลื่อนมาสองปีแล้วอะ เออ ก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะ เราผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เราจะเดินอยู่ข้างๆกัน นะ ต่อให้เราไม่เห็น ไม่ได้เจอตัวเป็นๆ แต่ว่าเราเจอกันทุกวันนะ นะ คุณมิสจี อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ บี ที ดับเบิลยู เสียทรงหรือยัง มันไม่เป็นทรงอยู่แล้วนะฮะนะเอาจริงๆคือมันมันไม่ค่อยเป็นทรงครับ เออแล้วก็ ปริมาณการเทรดเนี่ยมันค่อนข้างน้อยด้วยนะครับก็ ถ้าถ้าเอาจริงๆก็ไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับโฟลตมันน้อยไปนะ โอเคอ่ะ หมดแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ผมมาไล่กด <laughs> ไล่กดหัวใจให้ก่อนนะฮะอ่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่มีให้กันด้วยดีเสมอมาขอขอบคุณสมาชิกนะครับอย่างพี่หนิงเนี่ยนะนี่สมาชิกเก่าแก่ด้วยเนี่ยขึ้นเครื่องหมายสีส้มแล้ว <laughs> เออนะก็ขอขอบคุณสมาชิกที่สนับสนุนช่องเรา อย่างดีเสมอมานะครับ ก็เราสัญญาว่าเราจะพัฒนาช่องให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆสม ดังที่ทุกคนกดติดตามนะสำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมคอมเมนต์มานะว่า ไอ พี โอ วันนี้คือหุ้นอะไรนะเออมีสิทธิ์ที่จะได้รับหนังสือด้วยนะเออสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย